พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความยุติธรรมสำหรับทุกคน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับรายการพระคำนำชีวิตนะครับผลิตรายการโดยพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ รายการนี้นอกจากเผยแพร่ทางสถานีวิทยุชุมชนแล้วนะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังได้ในช่อง YouTube และที่แฟนเพจใน Facebook นะครับ คุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ค้นหาได้ว่า ห้องชั้นบนหรือ บทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต และคุณผู้ฟังก็จะพบกับช่องรายการนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับซึ่งเรามีรายการสะสมอยู่ในช่อง YouTube นะครับพันกว่ารายการ เพราะว่ารายการนี้ผลิตมา สามสี่ ปีแล้วแล้วก็ผลิตวันละอย่างน้อยหนึ่งรายการนะครับดังนั้นจึงมีรายการหลายหัวข้อหลายเรื่องราวให้คุณผู้ฟังได้เลือกชมเลือกฟังตามความสนใจของท่านและอย่าลืมที่จะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่พลาดโอกาสเมื่อเราอัปโหลดรายการเผยแพร่รายการใหม่ๆต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงความเมตตาความยุติธรรมของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อทุกๆคน พระเจ้าได้วางรากฐานความเมตตาของพระองค์ให้เกิดขึ้นเพราะว่าในพระบัญญัติของพระองค์นั้น การลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำผิดโดยเฉพาะผู้ที่ทำการฆาตกรรมผู้อื่นนะครับก็จะมีโทษรุนแรงถึงขนาดต้องประหารชีวิตเลยนะครับแต่ว่ากระบวนการต่างๆนั้นถ้าไม่มีการให้โอกาสต่อคนที่ถูกจับได้ว่าเป็นฆาตกรนั้นได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขากระทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจคนนั้นก็จะไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเขาเองแล้วก็จะต้องถูกลงโทษไปโดยปริยายนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาศึกษากันนะครับว่าพระเจ้ามีวิธีการสำแดงความรักของพระองค์ให้โอกาสกับคนที่กระทำความผิดโดยไม่เจตนาได้กลับตั้งตัวใหม่ได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะมาศึกษาในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมกันในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับผมอยากจะนำคุณผู้ฟังที่เราจะได้ใช้เวลาในการภาวนาอธิษฐานด้วยกันครับ ผมจะขอนำคุณผู้ฟังอธิษฐานโดยใช้พระวจนะธรรมของพระเจ้ามาอธิษฐานครับจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ย จงสรรเสริญเถิด จงสรรเสริญพระนามพระเจ้า สาธุการแด่พระนามของพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นนิจ ตั้งแต่ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงที่ดวงอาทิตย์ตก พระนามของพระเจ้าเป็นที่สรรเสริญ พระเจ้าประทับอยู่สูงเหนือประชาชาติทั้งปวงและพระสิริของพระองค์สูงเหนือฟ้าสวรรค์ ไม่มีพระใดเป็นเหมือนพระเจ้าของเรา ผู้ประทับบนที่สูง ผู้ทอดพระเนตรลงมาที่ต่ำ เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงยกคนยากจนขึ้นมาจากผงคลี และทรงยกคนขัดสนขึ้นมาจากกองขี้เถ้า เพื่อให้เขานั่งกับบรรดาเจ้านายกับบรรดาเจ้านายแห่งชนชาติของพระองค์ พระองค์โปรดให้หญิงหมันมีบ้านอยู่ เป็นแม่ที่ชื่นบานมีบุตร จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระวจนธรรมของพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะศึกษาร่วมกันในวันนี้ จะช่วยให้ข้าพระองค์ได้สำนึกถึงความรักความเมตตาของพระองค์ที่ยกชูข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นมาจากผงคลีและกองขี้เถ้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ให้โอกาสแบบนี้กับผู้คนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากและความเศร้าโศกเสียใจจากการอาธรรมทั้งสิ้นให้มีโอกาสกลับตั้งตัวใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับ มาจากพระธรรมโยชูวาบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงข้อเก้านะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง พระธรรมโยชูวาบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงข้อเก้ามีเนื้อความดังนี้ครับ แล้วพระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า จงกำหนดตั้งเมืองลี้ภัยซึ่งเราได้พูดกับเจ้าทั้งหลายทางโมเสสแล้วนั้น เพื่อว่าผู้ฆ่าคนที่ได้ฆ่าคนใดด้วยมิได้เจตนาหรือไม่จงใจ จะได้หนีไปอยู่ที่นั่น เมืองเหล่านี้จะได้เป็นที่ลี้ภัยของเจ้า เพื่อให้พ้นจากผู้อาฆาต ให้ผู้นั้นหนีไปยังเมืองเหล่านี้เมืองใดเมืองหนึ่ง และยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูเมืองนั้น และอธิบายเรื่องของตนให้แก่พวกผู้ใหญ่ในเมืองนั้นให้ทราบ แล้วเขาทั้งหลายจะนำผู้นั้นเข้าไปในเมืองกำหนดที่ให้อยู่ แล้วผู้นั้นจะอยู่ที่นั่นในหมู่พวกเขาทั้งหลาย และถ้าผู้อาฆาตไล่ตามเขาไป ผู้ใหญ่จะไม่มอบผู้ฆ่าคนนั้นไว้ในมือของผู้อาฆาต เพราะว่าผู้นั้นได้ฆ่าเพื่อนบ้านของตนด้วยไม่มีเจตนามิได้เป็นอริกันมาแต่ก่อน และผู้นั้นจะอาศัยอยู่ในเมืองนั้นจนกว่าเขาจะยืนต่อหน้าชุมนุมชน เพื่อรอรับการพิพากษา จนกว่าปุโรหิตในเวลานั้นสิ้นชีวิต ผู้ฆ่าคนนั้นจึงจะกลับไปยังเมืองของตนไปบ้านของตนไปยังเมืองที่เขาจากมานั้นได้ ดังนั้นเขาจึงกำหนดตั้งเมืองเคเดชในกาลิลีในแดนเทือกเขานัฟทาลีและเมืองเชเคมในแดนเทือกเขาของเอฟราอิมและคีรียาตอาราบาคือเฮโบรนในแดนเทือกเขายูดาห์ และทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ตรงเมืองเยริโคนั้น เขาได้กำหนดเมืองเบเซอร์ในถิ่นทุรกันดารบนที่ราบจากที่ดินคนเผ่ารูเบนและเมืองราโมทในกิเลอาดจากที่ดินเผ่ากาดและเมืองโกลานในบาชานจากที่ดินคนเผ่ามนัสเส หัวเมืองเหล่านี้เป็นเมืองที่กำหนดไว้ให้คนอิสราเอลทั้งหมดและให้คนต่างด้าวผู้อาศัยอยู่ในหมู่พวกเขาเพื่อว่าถ้าผู้ใดได้ฆ่าคนด้วยมิได้เจตนาจะได้หนีไปที่นั่นได้ เพื่อว่าเขาจะไม่ต้องตายด้วยมือของผู้อาฆาตจนกว่าเขาจะได้ยืนต่อหน้าชุมนุมชน คุณผู้ฟังครับในสังคมโลกยุคโบราณนั้นความยุติธรรมไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้มาโดยง่ายนักนะครับไม่มีผู้ตัดสินความไม่มีคนช่วยว่าการฆาตกรรมนั้นจะเป็นไปโดยเจตนาหรือเป็นไปจากผลของอุบัติเหตุที่ไม่ได้เจตนานะครับ ด้วยเหตุนี้การที่พระเจ้าได้ทรงตั้งเมืองลี้ภัยทั้งหกไว้ นับได้ว่าเป็นพระคุณและพระเมตตาแก่ชนชาตินี้นะครับ ที่ตั้งของเมืองเหล่านี้ได้มีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีเพื่อจะให้เข้าถึงได้ง่ายทุกด้านจากทั่วทั้งประเทศนะครับ มีการให้คำแนะนำอย่างระมัดระวังเพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้ที่กระทำการฆาตกรรมโดยไม่เจตนานั้นจะได้รับการคุ้มครองจนกว่าพวกเขาจะได้รับการไต่สวนอย่างถูกต้องซะก่อน การจัดเตรียมเมืองเหล่านี้แสดงถึงความกังวลความเป็นห่วงของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตและความยุติธรรม ชีวิตหนึ่งจะได้รับการสงวนไว้จากการแก้แค้นของครอบครัวผู้อาฆาตที่โศกเศร้านั้น ถึงกระนั้นก็ดีก็ยังมีความยุติธรรมในช่วงเวลาการถูกเนรเทศสำหรับผู้ที่ฆ่าคนโดยไม่เจตนาทั้งหลายนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าข้อแปดถึงข้อเก้าได้บอกให้เราทราบว่าพระเจ้านั้นทรงให้ความยุติธรรมแก่โลกนี้นะครับ พระองค์ทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์ทรงพิพากษาบรรดาประชาชาติด้วยความเที่ยงธรรม พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในเวลายากลำบากนะครับ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าคริสตจักรของพระเจ้าควรจะสำแดงความยุติธรรมให้กับผู้ที่กระทำความผิดพลาดให้เขามีโอกาสกลับตั้งตัวใหม่เหมือนกับเป็นเมืองลี้ภัยในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับและนอกจากนี้นะครับคงจะเป็นการดีถ้าเราทั้งหลายซึ่งเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะได้ใช้ชีวิตของเราใช้ความเมตตาจากพระเจ้าที่เราได้รับความรักของพระเจ้าที่เราได้รับนั้น จะให้โอกาสผู้คนที่กำลังอยู่ในห้วงทุกข์จากความอยุติธรรมหรือจากการที่เขาดำเนินชีวิตผิดพลาดล้มลงในความบาปหลงไปจากทางของพระเจ้าให้มีโอกาสกลับตั้งตัวใหม่และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้าด้วยการช่วยเหลือด้วยการสนับสนุนของเราทั้งหลายด้วยการให้โอกาสจากเราทั้งหลายนะครับทั้งนี้ผมเชื่อว่าเราทั้งหลายเข้าใจเป็นอย่างดีว่าคนที่ล้มลงในความบาปผิดพลาดในการดำเนินชีวิตนั้นปรารถนาที่จะได้รับโอกาสเพื่อที่จะกลับตั้งตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งกันแทบทุกคนนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครที่จะสำแดงความรักและให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่กันต่างหากดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับที่เราจะเป็นคนนั้นจะเป็นเหมือนเมืองลี้ภัยที่ให้โอกาสคนที่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิตได้หนีมาและได้รับการชูใจได้รับโอกาสในการยืนขึ้นในชุมนุมชนของพระเจ้าและมีชีวิตที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นจึงหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อคิดที่เราได้รับจากพระคำของพระเจ้าวันนี้จะชูกำลังเราทั้งหลายที่เราจะกล้าลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าด้วยการให้โอกาสผู้คนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการที่เราสำแดงความรักและให้โอกาสกับเขาเหล่านั้นครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
จากบ้านนานมา ทุกตรมคืนของวิญญา กลับมาหาพ่อขอโทษ โปรดให้อภัยลูกนี้กลับใจอย่าได้เครื่องโกรธ ลูกมาหาพ่อขอโทษได้โปรดให้ลูกอาศัย หมดสิ้นกำลัง ทุกตรมคืนคมประดังความว่างมาลายหายสิ้น ขาดที่อาศัยลูกมองมนใจใครๆดูหมิ่น ความว่างมาลายหายสิ้น กลับถิ่นขึ้นมาหาพ่อ องค์พระเยซูทรงเมตตาบอกเรื่องราวแห่งพระบิดา ทรงเมตตาอภัยโทษบาป เหมือนบุตรหลงหายจากไปห่างไกลลาลับ พ่อยังอภัยให้กลับ รอรับด้วยความยินดี กลับใจ เถิดนาขอจงกระพวนขึ้นมา พระคริสต์เมตตายกโทษ ดุจดังบุตรน้อยพ่อรักเฝ้าคอยไม่เคยเคืองโกรธทรงพร้อมที่จะยกโทษ ประทานแผ่นดินนิรันดร์ องค์พระเยซูทรงเมตตา บอกเรื่องราวแห่งพระบิดา ทรงเมตตาอภัยโทษบาป เหมือนบทลงหายจากไปห่างไกลลาลับ พ่อยังอภัยให้กลับ รอรับด้วยความยินดี กลับใจ เถิดนา ขอจงกระพวนขึ้นมา พระคริสต์เมตตายกโทษ ดุจดังบุตรน้อยพ่อรักเฝ้าคอยไม่เคยเคืองโกรธทรงพร้อมที่จะยกโทษ ประทานแผ่นดินนิรันดร์